หมอนิธิแฉยับ VIP ติดต่อขอลัดคิวฉีดซิโนฟาร์ม วันที่ 2 กรกฎาคม ทางด้านศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิมหานนท์ เลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook โดยระบุว่า เรียนทุกๆท่านที่รอคิววัคซีนซิโนฟาร์มครับ 1. กรุณารอคิวและการจัดสรรตามระบบนะครับ จะพยายามติดต่อผมให้เหตุผลอย่างไร เพื่อขอลัดคิวให้เร็วขึ้น ผมทำไม่ได้ครับ อย่าโทรมาหา อย่าไลน์มาถาม VIP ผม และราชวิทยาลัยมีแล้ว ผู้พิการนักบวช ผู้สูงอายุ ชุมนุมแออัด ผู้เข้าไม่ถึงระบบได้ทันความจำเป็น ยังดูแลกันได้ไม่ทั่วถึง 2. บริษัทและองค์กรที่ยื่นความจำนงไม่ทัน อย่างไรก็ต้องรอจนกว่าจะจัดการให้องค์กรที่ขอเข้ามาทันเสร็จก่อน ไม่มีทางลัดหรือพิจารณาให้เป็นพิเศษ ไม่ว่าเหตุผลใดครับ 3. วัคซีนทยอยมาเรื่อยๆ และเพียงพอ แต่ไม่สามารถเสกให้มาได้พร้อมกันเป็น 10 ล้านโดส เพราะต้องใช้เวลาผลิต ทำตามมาตรฐาน ขบวนการและตรวจสอบก่อนส่งมาประเทศไทย ไม่นับเวลาที่ต้องมาตรวจตามมาตรฐานประเทศไทยอีก 2-3 วัน 4. คนบริษัทที่นัดได้แล้ว ไปตามนัดกับโรงพยาบาลเลยนะครับ ท่านสองฝ่ายต้องนัดกันเอง เราจะส่งวัคซีนให้ไปไว้ล่วงหน้าเสมอ ถ้าโรงพยาบาลเลื่อน เขาเลื่อนด้วยเหตุผลภายในของโรงพยาบาล ไม่ว่าเขาจะพูดหรือให้เหตุผลใดๆ จริงและไม่จริงหมด เราส่งของได้ก่อนทุกที่ 5. การส่งชื่อจากบริษัทเข้าระบบที่ยังมีปัญหาอยู่ประปราย ดีขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่ทุกแห่งเข้าไปตรวจสอบให้ถูกต้อง นับแต่พรุ่งนี้ เพื่อความสะดวกทุกฝ่าย เราไม่ให้เพิ่ม เปลี่ยนจำนวนฉีดในวันนั้นๆล่วงหน้า 3 วัน ข้อนี้เพื่อประโยชน์ตามข้อ 3 ระบบส่งชื่อเข้าระบบไม่มีอะไรผิด เพราะมีคนใช้ได้มากกว่าคนที่ใช้ไม่ได้ แต่ตอนลงต้องตั้งสมาธิดีๆ เพราะมีรายละเอียดที่ทุกจุดสำคัญ และตอนนี้มีจิตอาสามาช่วยตอบ และแนะนำบนสื่อด้วยแล้ว ดีขึ้นมากครับ 6. ขอยืนยัน จริงๆนั่งอยู่ครับ ว่าสำหรับระยะที่ 1 นี้ คนที่เข้ารับการฉีดต้องไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ใครเสียเงินไปท่านถูกหลอก ท่านมีทางเลือก2ทางคือ 1. เรียกร้องขอเงินคืน หรือแจ้งความ เพราะท่านคือผู้เสียหาย และท่านทำผิดตามข้อตกลงกับราชวิทยาลัย ตามที่ท่านลงนามไว้ด้วย อันอาจจะส่งผลประกันไม่ครอบคลุม 7. สำหรับบุคคลทั่วไปรออีกไม่นานจะมีข่าวดี ผมขอจัดระเบียบโรงพยาบาลที่รับช่วยฉีดให้ได้ดีก่อน อีกไม่เกิน 1-2 อาทิตย์นี้นะครับ เห็นใจทุกคน แต่ผมก็จัดให้ได้เท่าที่หามาได้ครับ ที่สำคัญผมต้องแน่ใจประชาชนบุคคลทั่วไปไม่เสียประโยชน์ 8. สำหรับโรงพยาบาลเอกชนที่รับช่วยฉีด ผมขอความกรุณาท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลทุกแห่ง ทั้งพี่น้องผมละครับ ช่วยลงมาดูหน้างาน และจัดปรับรายละเอียดทุกขั้นตอนเอง งานนี้ไม่ใช่งานประจำ พนักงานเจ้าหน้าที่ทำงานลำบาก และตัดสินใจเองไม่ได้ ตั้งแต่ระบบห้องยา คลังรับของ ไอที พยาบาลและแพทย์ที่ปฏิบัติหน้าที่ งานนี้ไม่เคยมีใครทำกันมาก่อน รายละเอียดมีมาก และเป็นงานขนาดใหญ่ ขอร้องให้ช่วยมาดูเอง และจัดบริการให้ประชาชนได้รับการฉีดไปได้โดยเร็ว เมื่อได้นัดกันแล้ว ถึงเวลาที่เราต้องช่วยกัน ช่วยสังคม ช่วยประเทศชาติด้วยจิตของแพทย์ให้มากกว่าผู้บริหารสถานพยาบาลเอกชน ขอร้องครับ VIP ของผม ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com